คือจริงๆแล้วนะถ้าดูตามสถานการณ์ณเวลานี้เนี่ยนะครับการที่สว40กว่าคนเนี่ยนะครับยื่นเข้าชื่อถอดถอนเนี่ยนะครับทั้ง คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและคุณพิชิตชื่นบานนะครับรัฐมนตรี ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีด้วยข้อหาเข้าข่ายขาดคุณสมบัตินะครับคือประเด็นเนี่ยถามว่า วันนี้ ถ้าดูว่ามันจะถอดถอนสำเร็จไหมยังไงไหมต่างๆเนี่ย ผมว่าโดยสถานการณ์ยังยากนะครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ย น้ำหนักในการถอดถอนเนี่ยมันดูจะน้อยไปนิดนึงนะครับเพราะประเด็นที่จะถอดถอนนายกรัฐมนตรีเนี่ย มันต้องมีรายละเอียดหรือมีความผิดที่ค่อนข้างชัดเจนกว่านี้แต่ว่านี่ประเด็นเนี่ย ที่มีการเข้าชื่อกันเนี่ยดูแล้วเนี่ยเหมือนว่าข้อหาเนี่ยมันเป็นการใช้ดุลพินิจ นะ ในการที่จะ ดูว่านายกเศรษฐาเนี่ย มันเข้าข่ายขาดคุณสมบัติตามมาตรา 160 ของรัฐธรรมนูญหรือไม่นั่นคือมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ มาไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงนี่นะครับข้อหาที่มีการตั้งกันเข้ามาเหตุที่สวเนี่ยเขาหยิบยกขึ้นมาเนี่ยก็เป็นเพราะว่าคุณเศรษฐาเนี่ยไปตั้งคุณพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีโดยคุณพิชิตชื่นบานเนี่ย ก็ ถูกกล่าวหาเรื่องมาจากเรื่องปมถุงขนม2ล้านนะครับซึ่งท้ายสุดแล้วเนี่ยคุณพิชิตเนี่ยถูกจำคุกนะครับ2ปีนะครับแต่ว่าข้อหาคือละเมิดอำนาจศาลนะครับแต่ทีนี้เนี่ยปมของคุณพิชิตไม่หยุดอยู่แค่นั้นเพราะว่าคุณพิชิตยังถูกสภาทนายความเนี่ยลบชื่อออกจากสมาชิก การเป็นทนายความด้วยซึ่งตรงนี้แหละมันเป็นเรื่องของจริยธรรมคือทางสภาทนายความมองว่าอันนี้ผิดจริยธรรมของสภาทนายความในขณะนั้นก็เลยถอดคุณพิชิตออกไปนะครับประเด็นตรงนี้แหละที่ทุกมองว่าคุณพิชิตเนี่ยอาจจะเข้าข่าย ขาดคุณสมบัติเรื่องของทั้งเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตนะครับแล้วเรื่องที่มีปัญหาเรื่องมาตรฐานทางจริยธรรมนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยเป็นจุดอ่อนซึ่งแน่นอนว่าสวเนี่ย40 สวเนี่ยนะครับที่เข้าชื่อกันเนี่ยก็มองเห็นว่ามีคนทักท้วงแล้วอะไรแล้วแล้วก็นำมาเชื่อม กับกรณีที่คุณเศรษฐาเนี่ย เข้าไปพบคุณทักษิณนะครับซึ่งทางกลุ่มสวมองว่า คุณทักษิณนี่แหละ อาจจะยังมีปัญหา ยังเป็นนักโทษอยู่ในลักษณะอย่างนี้แล้วก็ คุณทักษิณเข้าคุณเศรษฐาเข้าไปพบถึง3ครั้งอาจจะมองว่านี่คือพฤติกรรมที่อาจจะเป็นการเอื้อประโยชน์อะไรต่างๆในการแต่งตั้งคุณพิชิตซึ่งเป็นทนายความของคุณทักษิณนะครับคือประเด็นเหล่านี้แน่นอนแหละครับว่า มันสะท้อนอะไรหลายอย่างในการยื่นถอดถอนนะครับคือการยื่นถอดถอนครั้งนี้นะครับมันมีมิติหลายมิตินะครับในทางการเมืองก็คือว่ามันชี้ให้เห็นว่า กลุ่มเนี้ยกลุ่ม 40 สวเนี่ยนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็เป็นกลุ่มเดิมนะครับที่ไม่โหวตให้คุณเศรษฐา เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งก็ เป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่าสวตัวจี๊ดแล้วกันนะครับมันมีหลายคนนะครับที่มีทั้งคุณจเด็ดอินสว่างนะครับคุณดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนที่มีคุณ เสรีสุวรรณพานนท์เป็นประธานแต่ว่ารอบนี้คุณเสรีออกตัวไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการลงชื่อด้วยฉะนั้นเนี่ยให้เห็นว่ากลุ่มที่ดำเนินการเนี่ย ก็ยังอาจจะแตกความเห็นต่างกันอยู่บ้างพอสมควรยังไม่เป็นหนึ่งอะไรลักษณะเดียวกันแต่ว่าเมื่อยื่นไปแล้วนะครับมันสะท้อนให้เห็นว่ากลุ่มเหล่านี้ก็ยังเป็นกลุ่มก้อนที่คอยโฟกัสคอยจัดการหรือคอยที่จะรวมพลนะครับให้เห็นว่าเป็นกลุ่มต่อต้านการ กลับมาของคุณทักษิณนะครับให้เห็นชัดว่าเมื่อคุณทักษิณเคลื่อนไหวคุณเศรษฐาก็ต้องโดนไปด้วยรัฐบาลต้องโดนไปด้วยและคุณพิชิตซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเป็นตัวเชื้อนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ได้วิเคราะห์ไปหลายครั้งนะครับในเรื่องของการตั้งครม.ว่าคุณพิชิตเนี่ยจะเป็นสายล่อฟ้านั่นหมายความว่าการตั้งคุณพิชิตซึ่งมีจุดอ่อนอยู่เรื่องนี้มันจะนำไปสู่การตรวจสอบนะครับการที่ถูกกล่าวหานะครับดังนั้นนายกรัฐมนตรีเมื่อถูกกล่าวหาอย่างนี้แล้วที่สำคัญคือ ทางสว 40 สวยังขอให้คุณเศรษฐาเนี่ยนะขอให้ศาลเนี่ยนะครับสั่งให้คุณเศรษฐาหยุดปฏิบัติหน้าที่ด้วย แต่ผมก็เชื่อว่านะครับว่าสถานการณ์เรื่องนี้ น้ำหนักเองอะไรเองเนี่ยอาจจะยังไม่เพียงพอที่จะโดนในเรื่องของการพักงาน ในคำร้องอันนี้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นการวัดใจเหมือนกันว่า ศาลรัฐธรรมนูญจะเอากับเรื่องนี้อย่างไรเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย มันก็แน่นอนแหละครับว่าบางครั้งเนี่ยมันก็ไม่เป็นไปตามที่เราคาดการไว้มีโอกาสที่จะพลิกไปพลิกมาได้ตลอดเวลาแต่ทั้งหมดมันอยู่กับสถานการณ์ว่ารัฐบาลเนี่ยจะอ่อนแอขนาดไหนอย่างไรนะครับ อย่างนั้นเนี่ยถ้าเราไปโฟกัสตัวศาลรัฐธรรมนูญเองเนี่ยทุกวันเนี้ย มันก็ พูดยากนะหมายความว่าศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้เนี่ย มันก็พลิกไปพลิกมาอยู่เหมือนกันนะครับโดยสถานการณ์แล้วเนี่ย แล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของดุลพินิจนะ ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้งหมดนะครับที่จะตัดสินเรื่องนี้ ซึ่งวันที่ 23เนี่ยทุกคนคาดหมายว่าเรื่องนี้ จะเข้าสู่การพิจารณา ของ ศาลรัฐธรรมนูญเพราะวันพุธทุกวันพุธเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญก็จะ พิจารณาว่าจะรับหรือไม่รับนะวันนี้เรื่องนี้แค่ไปถึงศาลรัฐธรรมนูญเองนะครับ ยังไม่ได้พิจารณาว่าจะรับเรื่องนี้ไว้ไต่สวนหรือไม่พิจารณาหรือไม่นะครับซึ่งคาดการณ์กันว่าทุกวันพุธเมื่อมีการพิจารณาแล้วก็จะมีการมีคำสั่งว่าจะรับหรือไม่รับเรื่องนี้ไว้พิจารณาแล้วคำขอเนี่ยก็ชัดนะครับว่าสวชุดนี้ก็ขอให้มีการให้คุณเศรษฐาจุดปฏิบัติหน้าที่แต่ว่าจุดอ่อนสำคัญนะครับของสวชุดนี้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนะครับว่า ไอ้คุณเพิ่งหมด วาระไปเมื่อวันที่ 10 นะครับพฤษภาคม แต่ว่าคุณอยู่ใน การรักษาการ ซึ่งการรักษาการที่ว่าเนี่ยในทางกฎหมายแน่นอนว่าให้คุณปฏิบัติหน้าที่ต่อไปแต่ว่า เหมือนกับว่า กลุ่มสวกลุ่มนี้ ยังต้องการให้เห็นว่าเขายังมีอำนาจเต็มที่ในการที่จะดำเนินการนะมันก็มองประเด็นว่ามีการเล่นการเมืองกันเหมือนกันนะครับเป็นกลุ่มต่างๆเพื่อเห็นว่าตัวเองยังมีอำนาจอยู่ในการที่จะยื่นถอดถอนอะไรต่างๆยังมีอำนาจที่จะพิจารณาการดำเนินการในเรื่องนี้อย่างเต็มที่ซึ่งแน่นอนว่าประเด็นเหล่านี้มันก็ยังเป็นจุดอ่อนให้เห็นว่ามันมีการรวมกลุ่มกันเพื่อต้านคุณทักษิณและก็รัฐบาลชุดนี้ฉะนั้นเนี่ย ประเด็นเรื่องของการเมืองนะครับยังอ่อนไหวอยู่ ทุกกลุ่มนะครับก็โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นอำนาจเก่าก็ยังโฟกัสนะครับจับจ้องการเคลื่อนไหวของคุณทักษิณและก็รัฐบาลเพื่อไทยนะครับซึ่งอาจจะต้องต่อสู้กันอีกหลายหลายอย่างในหลายเรื่องราวด้วยกันฉะนั้น จากนี้การเมืองเนี่ยครับก็อย่างที่บอกครับเห็นกลุ่มเห็นหน้าตากันอย่างชัดเจนแต่ทั้งหมดนี้ มันจะทำอะไรคุณเศรษฐาได้หรือไม่ก็น่าสนใจนะครับเพราะการเมืองอย่างที่บอกเลยครับว่าตราบใดที่ สถานการณ์มันยังไม่เขาเรียกว่าไม่ประทุ มากเพียงพอเนี่ยมันก็จะทำให้รัฐบาลก็อยู่ได้ไปเรื่อยๆแต่ถ้าสถานการณ์มันตึงแล้วก็รัฐบาลเองโดนกระแสเยอะๆก็ไม่ส่งผลดีต่อรัฐบาลมาถึงวันนั้นมันก็อาจจะเป็นปัญหาสำหรับคุณเศรษฐาก็เป็นได้นะครับ